โอเคนะครับ อันนี้เราอยู่กับช่องชยพล ตงเท่ง ใช่ เป็นช่องที่ผมคิดเองทำเอง วันนี้ผมจะมาทำผัดกะเพราผมจะ
โอ้ยไม่ใช่
โอ้ โอ้ไม่
ดีดี เออ
เย้ขอขอโทษนะครับที่ผมเปิดคลิปแบบนี้ มันหอม อาจจะโตโต คือตอนนี้เราใส่ กระเทียม เราจะเจียวมันให้มันเหลือง แต่ตอนนี้มันน่าจะไหม้แล้ว ใส่น้ำมันเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผม ตั้งไฟอ่อน อันที่จริงผมก็อยากตั้งไฟแรงอยู่นะ แต่มันทำไม่ได้ เดี๋ยวมันไหม้ก่อน ตอนนี้ กระเทียมเจียวของเรามันก็ช่างหอม หอมแล้ว หอม ไหม้แล้วครับ ตอนนี้กระเทียมเจียวมาไหม้อันที่จริงเราต้องให้มันไหม้นะ ไฟอ่อนไปใช่ไหมผมทีไปดูไฟ อาจจะ ก็พอใช้ ตอนนี้ กระเทียมเจียวของเรามันไหม้แล้ว ใส่ใส่ใส่หมูสับใส่หมูสับแล้ว หมูสับแล้วตอนนี้ผมผมดูกล้องไม่ได้แล้ว นี่ ผมจะบีบไม่ถนัด
เบิ่งเบิ่งเอาแต่มันใหม่ออกทีมเทียบเทียบ แม่แม่หมูก็จะ แย่เลย ตัวทำของกินถิ่นของ
ขอโทษนะครับผม เอาแรกนะครับผมทำหมูสับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ หมูอาจจะใหญ่ไปนิดหน่อย เมื่อกี้นี่เป็นผู้ช่วยเชฟของผมเอง ทำไมกระทะมันแปลกๆวะ มันเอียงแปลกๆ โอ้ หมูมันอัดกันเกินไป ใส่น้ำดีกว่านะครับ
คิดแต่ใส่ก่อนคิดเครื่องใส่ก่อน
แล้วเครื่องอยู่ไหน ไม่รู้ ตอนนี้เราใส่หมูไปประมาณสามร้อยกรัมนะ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ รู้แค่อย่างเดียวว่าเครื่องอยู่ไหนผมเจอแต่น้ำตาล
เดี๋ยวอันนี้ไปใส่นี่เห็นบ่มีลวกนี่เฮ็ดคือยายนางเอาขึ้นมาแนวนี้
ใส่ซีอิ๊วขาว ตามที่ชอบ ตาล สองช้อนโต๊ะ โอ้ โอ้น้ำมันกระเด็นใส่กระทะ อาจจะมีหมูบางอันไม่สุก แต่ผมรู้สึกวิวีกับกระทะมากเลยตอนนี้ <laughs> มันปลาแรมปลาแรมนะ ไว้ผมจะดูในจอแล้วกันนะ ใส่น้ำลงไป
มันจะสุกก่อน
ผู้ช่วยเชฟของผมแย่งซีนผมไปแล้ว ถ้าผมมีมือคนถือกล้องให้ก็ดีนะ แต่ผมไม่มี นี่ผมจะได้จับ โอเคนะ มันก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ผัดแล้วก็ใส่น้ำ
ใส่น้ำตาลบ่
ใส่เหรอ เนี่ยก็แค่นี้นะเออ ถ้างั้นตัดไปตอนที่ใกล้เสร็จเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม เจอกันตอนเสร็จ โอเคนะครับ เสร็จแล้ว อ้าวกล้องไม่โฟกัส โฟกัสดิเพื่อน โฟกัส ช่างมาเถอะ ตอนนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาใส่จานกันเลยนะครับผม